แสงพระอาทิตย์ลดลง เครื่องบินบินฝ่าสายรุ้งมาแล้ว แอร์เอเชียหางแดงๆ ในกล้องไม่เห็นเลย แอร์เอเชียผ่านไปแล้ว หกโมงครึ่ง พอพระอาทิตย์ลดต่ำลงจะลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก สายรุ้งทางนี้มันก็จะจางไปแล้ว เริ่มจางลงจางลงนะครับ เห็นวงครึ่งหนึ่งของดวงอาทิตย์ สวยจริงๆ ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลย ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย ไลฟ์อยู่เนี่ย ไลฟ์แบบนี้มันสามารถถ่ายรูปได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะ มันมีปุ่มแบบ แยกหน้าจอไหม สวัสดีคุณกะหลงครับ เมื่อกี้ สลับไป ถ่าย รูปไว้ครับ สลับจากไลฟ์สดออกไปถ่ายรูป หน้าจอก็เลยต้องปิดไว้ ขอบคุณนะครับ เลิฟหนึ่งมา สลับกล้องทำไมมันกลายปิดกล้องไว้ได้ ทำไมมันกลายเป็นปิดกล้องล่ะ อืม โทรศัพท์นี่จริงๆเลย แต่สลับกล้องกลายเป็นปิดจ้องปิดกล้อง ดูสายรุ้งครับ พอดีสลับไปถ่ายภาพนิ่งครับ หน้าจอมันก็เลยดำ ผมไม่ได้เช็คเสียงเลยว่ามันยังไลฟ์อยู่ไหม สิบเอ็ดนาทีแล้ว ไม่ได้เอาอีกเครื่องหนึ่งมามอนิเตอร์เสียง เสียงไปหรือเปล่า <coughs> ขอบคุณนะครับคุณกาหลง มีใครมาบ้าง มีคุณกาหลงคนเดียวเริ่มหนึ่งมา ขอบคุณนะครับ ให้ดูสายรุ้งครับ มาเดินตากฝน มาเดินตากฝนดูสายรุ้งครับ ชัดเจนนะคะ อ๋อ ขอบคุณครับ พอดีเมื่อกี้ผมสลับกล้องไป ถ่ายภาพนิ่งครับ พอตัดสลับกล้องไปแบบนี้มันเลยกลายเป็นจอมืดไป ทำไมมันเป็นจอดำ อืม งงกับมันนะนี่กล้องเนี่ย ชัดเจนอยู่ใช่ไหม แสงเริ่มอ่อนลงแล้วเพราะว่าพระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าฝั่งนี้แล้ว พระอาทิตย์จะรับขอบฟ้าฝั่งนี้แล้ว แสงก็เลยอ่อนลงครับ ผมสลับกล้องไปถ่ายภาพนิ่งเมื่อกี้เนี่ย <laughs> หกโมงครึ่งครับ ใกล้ทุ่มแล้วหกโมงครึ่งแล้ว <coughs> อ๋ออยากได้ภาพมุมนี้จัง เดี๋ยวขอตัดสลับไปถ่ายรูปหน่อยนะครับ ขอไปถ่ายรูปหน่อย กลับมา สวัสดีคุณพี่จิดาภานะครับ พอดีตัดสลับไป ถ่ายภาพนิ่งครับเห็นท้องฟ้ามันสวยๆมันก็เลย ตัดออกจากออนไลน์นะหน้าจอดำ อันนี้น่าจะกลับมาแล้ว เห็นสายรุ้งบ้างไหม พี่จิดาภาฝนตกไหมครับ ขอบคุณนะครับ คุณกระหลงก็ทักทายแม่จิดาภามานะครับ พอดีเห็นมุมนี้มันสวยก็เลยตัดสลับจาก